สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนสวัสดีค่ะ มีผู้จัดการดารา ช่องทองแถวพระรามสี่ อมนกเขา เด็กที่มาฝึก การแสดง ตอนนี้ตำรวจจับข้อหาบอกล้อเล่น อ่ะเขาบอกแบ็คเคลียร์ให้ ชัดเจนสถานะทั้งสองคู่ อ้าวพลอยพลอยมาคบกับผู้ชายแล้วเหรอพลอยเชมาตอนแรกบอกคบกับผู้หญิงไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ ตอนนี้มาคบกับผู้ชายแล้วเหรอ อืมเนี่ยจากผู้จัดการดา บังคับเด็กอมนกเขาเขาบอกเขาล้อเล่น ขอสู้คดีในศาลเขาบอกเขาล้อเล่น ล้อเล่นกับเด็ก เชื้อรา แคนดิดา ระบาดหนักในสหรัฐ เขาบอกป่วยหนักอาจจะสิ้นใจในเก้าสิบวันนะ จะมาถึงไทยไหมเนี่ยกลัวจัง เชียงใหม่เมืองใหญ่ เมืองที่มีมลพิษอันดับหนึ่งของโลกโอ้โหมันเกิดจากอะไร โอ้เกิดจาก คนที่อยู่บนเขามันเผาอ้อย เผาอ้อย เผาข้าวโพดสั่งข้าวโพด เกษตรกรของไทยเรานี่แหละ เมื่อวานเขาเปิดตัว ที่เอเชียทีค ก็บัตรผ่านประตูแพงมาก สองพัน กว่าบาทนะถ้าจะเที่ยวมีฟรีแค่แปดโซนสำหรับถ่ายรูปนอกนั้นต้องเสียตังค์หมด ถ้าเข้าเที่ยวครบ ร้อยหมู่บ้านน่ะ สองพันสี่ร้อย กว่าบาท แพงมากแล้วก็ มีคนบอกว่าให้ไปตอนเย็นเนาะ ถ้าไปตอนกลางวันมันร้อนมากๆเลย ไปสักตอนเย็นน่ะสักห้าหกโมงเย็นน่ะ แตงพงศกร ฟาดทนายหิวแสง เอาอีกแล้วตั้งแต่คดีแตงโม <laughs> นี่แตงพงศกรนะ พูดเรื่องคุณชูกับทนายตั้ม จริงๆอ่ะชูวิทย์เขาทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเยอะนะ เพียงแต่เขาพลาดไปนิดเดียวเอง แล้วก็ ทนายตั้มก็ทำประโยชน์ อยากให้จับมือกันทั้งสันทนะ สันทนะชูวิทย์ทนายตั้มสามคนมาจับมือกันแฉ มันจับมือกันได้ไม่เป็นไรหรอก มันมีประโยชน์ต่อประเทศชาติทั้งนั้นน่ะ หน้าทำไมเขียวจังก็ เอ่อทำจมูกนะ แล้วมันบวมไงแล้วมันก็เขียวแบบเนี้ยเขียวมันโดนผัวชกอ่ะ เพราะเราอายุเยอะแล้วไงอันนี้ก็เนี่ยมีทั้งน้ำใบบัวบกแก้ช้ำใน แล้วก็อันนี้กินน้ำฟักทองเดี๋ยวนั่งกินแล้วคุย ยังไม่ได้ประคบเลย นั่งลบ ไอ้รูปภาพในมือถือ กับคลิปอ่ะมันเต็ม ก็เลยลบทิ้งไปพันกว่าอันเพื่อที่จะได้ไม่เต็ม แล้วก็เคลียร์ใน TikTok คลิปที่เคยดูอ่ะลบออกไปให้หมดไม่งั้นมันมันช้ามือถือ อันนี้กินน้ำฟักทองต้ม พวกเกาหลีไงเวลามันทำศัลยกรรมมันจะกินน้ำฟักทองต้ม ตอนเช้ากินน้ำมะพร้าวไปสองลูกแล้วจะได้หายเร็วๆ เมื่อวานไอ้ต้นมันต้มมาข้นเกินไป ให้มันไปเติมน้ำแล้วก็แบบใส่น้ำตาลโลหนึ่งชิบหายหวานเกินไป แม่ก็เลยต้องมาเติมน้ำร้อนใส่มันก็เลยใสไป ฟักทอง กินร้อนก็ไม่ได้น้ำมูกมันไหล นี่เอา เอาที่มาร์กเนี่ยใส่ ใส่ไว้อุ๊ย เนี่ย พอเราเอาผ้ารองมันก็ไม่เย็น เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยซับ เขาบอกให้ประคบ ประคบหน้าผากไปประคบจมูกไม่ได้ แล้วเราก็เอามาประคบหน้าอย่างนี้ แล้วเราก็ประคบหน้าตรงนี้ ตากล้องเปลี่ยนไฟห้องนอนให้แม่อยู่ เดี๋ยวกลางคืนจะได้ไลฟ์สดบนห้องนอนเลย ไม่ต้องลงมา ขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ ไลฟ์สดบนห้องนอนคุยกับพวกเราไง เพราะว่าห้องนอนแม่ ฝ้ามันสวยแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูฝ้า เมื่อกี้ก็ถ่ายลงมาให้ดู ติดไฟถ่ายลงมาให้ดูอ่ะให้ดูจ้ะ อ่ะ ดูฝ้า ฝ้าห้องนอนแม่ เพดานอ่ะเพดานห้องนอนแม่ เห็นไหม ซื้อไฟมาเปลี่ยนใหม่เมื่อก่อนมันเป็นนีออนยาวมันไม่สวยไง ตากล้องไปคลองผมแล้วก็ ซื้อสีมาทาให้แม่ ไอ้ฝาผนังอะมันมีปลวกเพราะมันเป็นไม้ไง เลยให้มันฉีดยาฆ่าปลวก บอกจะรื้อทิ้งไหมอย่าเลยเสียเสียเวลาเสียได้ตังค์ วันนี้ชูวิทย์เขาก็ออกมาโพสต์ด่า แล้วก็ ผู้จัดการ manager ของสนธิลิ้มทองกุล ก็ออกมาโพสต์ข่าว แล้วก็ทนายตั้มก็ออกมาโพสต์แช่ง โพสต์แช่งไม่รู้แช่งใคร โพสต์แช่งอ่ะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ การเมืองเขาบอกว่าที่ทักษิณเนี่ยออกมาพูดว่าจะกลับบ้าน โดยที่ไม่ต้องนิรโทษกรรมให้เขา เพราะว่าเพื่อต้องการให้ชนะการเลือกตั้ง ยอมติดคุก บอกแต่ถ้าสมมุติว่า ทางพรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล เขาก็จะต้องให้สมศักดิ์กลับมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม แล้วก็เข้าไปดูแลทักษิณไง ไม่ติดคุกอยู่แล้ว ไม่ติดคุกอยู่แล้ว ถ้าลูกสาวเขาเป็นนายกใช่ไหมลูกสาวเขามีอำนาจอุ้งอิงเนี่ย ทักษิณก็ออกมาพูดเพื่ออะไรเพื่อที่ไม่ต้องการให้แพ้เลือกตั้ง เพราะว่าทุกครั้งที่เขาออกพูดจะกลับอ่ะประยุทธ์ก็อยู่อยู่มาได้ถึงแปดปีเลย อืม อ่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าไฟ สามร้อยสิบห้า บาท บัตรคนจนรอบใหม่ใช้จ่ายเกินประชาชนต้องควักเงินเพิ่ม <laughs> อ้าว มดดำตอบชัดเตรียมลงสมัครสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่ เราแก่แล้วทำทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวเสียชีวิต ร่างกายมันจะรับไม่ไหวมันต้องทีละอย่าง เอาจมูกให้มันหายก่อน ถ้าเป็นสาวๆอะทำทีเดียวได้เลยเราหกสิบสี่แล้วเดี๋ยวมันเสียชีวิต มดดำบอกว่า ยังไม่ได้ลงการเมืองไม่ได้ลงสสยังเป็นดาราพิธีกรอ่านข่าวยังไม่ได้ไปไหนฉันไปในฐานะเพื่อนพานทองแท้ฉันไปในฐานะลูกป้าแจ๋นพวงเพชรเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งและสามไปส่งพ่อแท้ๆตัวเองเข้าพรรคเพื่อไทยอ๋องั้นก็แสดงว่าพ่อมดดำย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ย พ่อมดดำสามมิตรไง แก๊งสามมิตรไปอยู่พรรคเพื่อไทยไง แล้วก็น้องชายมดดำเขาก็สมัครสสพรรคเพื่อไทยไง เขาก็เลยไปช่วย เขาบอกได้ค่าตัวมา สามพัน บาทแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกไปสองร้อยบาทเสียไปสองร้อยบาทมดดำ บอกไม่ได้ไปไหนยังเป็นดารายังเป็นพิธีกรอยู่ยังเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ นี่ <laughs> ทนายตั้ม โพสต์สาปแช่งคนรับเงินชั่ว ขอให้โดนยึดทรัพย์ทั้งตระกูล น้ำน้ำฟักทองอ่ะมันต้มมา แล้วตอนนี้มันมันหวานไปแม่เลยผสมน้ำร้อนลงไป พายุฤดูร้อนพรุ่งนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้า รัฐบาลเตือนประชาชนบอกว่า อันตรายจากพายุฤดูร้อนแนะหลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้งนะ อืม เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ มามาแล้วอรัชพรวันเกิด นิกกี้ปล่อยเพลงชื่ออดีตแฟนสาวนุ่นสุทธิภาก็มาเล่น เอ็ม วี แฟนๆเศร้าเล่าที่มาเพลงสามปีก่อนเอาเลย เอามาดู เอ็ม วี มีอีนุ่น อีนุ่นเป็นเขาเข้าเล่น เอ็ม วี ด้วย มีนุ่นเข้าเล่น เอ็ม วี ด้วย ไอ้นิกกี้ณฉัตรไง บอกว่าจะคืนดีกับก้อยรัชพรไง โดยกาโกบอยจะเป็นกาวใจให้ไง โกบอยจะเป็นกาวใจให้ จมูกมันซิลิโคนทะลุเพราะว่าเราอายุหกสิบกว่าแล้วหกสิบสี่แล้วผิวหนังมันบางแล้วมันทะลุก็เลยไปเอาออกแค่นั้นค่ะ แล้วก็เอาตรงเนื้อเยื่อกับกระดูกเมื่อไหร่จะได้ ห้าร้อยนี่ขายขายเพียงแค่สอง ร้อยนะซองสิบห้ากรัมอร่อยมากมีกลิ่นส้มยูสุคุณผู้ชมเช้าเช้านะคะได้เลยค่ะ อ่า ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยส่งฟรีนะคะสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีค่ะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะโทรมาก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ลีน่า ดอท แกง อันนี้มี คิว อาร์ code สแกนเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสแกนเลย คือ Slim Drink Berry นี่กล่องนึงมีสิบซองซองนึงจะมีสิบห้ากรัมนะแล้วมันเป็นหัวเชื้อไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีแป้งนี่อร่อยมากมันจะมีชา มีมะนาวแล้วก็ตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่ราสเบอรี่จ้ะ นะใครสนใจทักไลน์มาเลย ไอ ดี ไลน์ at leena dot gang l e e n a dot g a n g ส่วนอันนี้นะคะเป็น Slim Drink Frappuccino ค่ะ Slim Drink Frappuccino นี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อย ให้หนูนะ ห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยนะซองหนึ่งสิบห้ากรัมอร่อยมากมีกลิ่นส้มยูสุคุณผู้ชมเช้าเช้านะคะได้เลยค่ะ พันสองพันได้สิบสองกล่องตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบนี่มีราคาอยู่ห้าร้อยบาทไปขายเลย ลงทุนสองพันขายได้หกพันกำไรสี่พันเป็นการลงทุนที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ๊งหรืออะไรนะคะเพราะว่าอันนี้เห็นผลจริงๆแล้วก็ทุกคนที่ซื้อไปซื้อซ้ำหมดเลยนะคะตอนนี้ต่างประเทศที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของแม่เนี่ยมาซื้อไปขายนี่หลายประเทศเลยนะคะคนที่อยากอยู่ต่างประเทศดูอยู่อยากจะสั่งก็ได้เราจะส่ง ไปทาง ดี เอช แอล ให้แค่ส่งที่อยู่และโอนเงินมานะคะนี่ค่ะ Slim Drink Fiber ค่ะนะคะ เนี่ยเรากินอาหารเยอะๆเนี่ยเราไม่ต้องกลัวอ้วนเลย ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย มาอย่างโอลิฟ อืมเราขายส่งไงเราขายส่ง เราขายส่งค่ะคุณผู้ชม ขายส่งให้คนซื้อของเราไปขาย สนับสนุนคนให้มีอาชีพ นะเราก็เลยขายถูก ขายถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วของเราเป็นหัวเชื้อไม่ได้ ไม่ได้ผสมแป้งคนอื่นเขาผสมแป้ง ของเราเป็นหัวเชื้อเลย อันเนี้ยมาประคบหน้าตามันช้ำเขียว ประคบแล้วมันจะได้ไม่ช้ำไม่เขียว เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย กินแล้วตอนเช้ากินโจ๊กกินยา เดี๋ยวก็ บ่ายสามโมงกินยาอีกรอบหนึ่ง วันหนึ่งต้องกินยาสามรอบ ซื้อโจ๊กมาตั้งยี่สิบถุง ใบบัวบกปั่นขึ้นมาเจ็ดโลแล้วก็ ไอ้น้ำไอ้เนี่ย ฟักทองก็ต้มเตรียมไว้ละ กินได้ไปจนถึงอาทิตย์หน้าเลย ทำเตรียมไว้เลยกินได้ถึงอาทิตย์หน้า เราไม่มีเวลาทำบ่อยๆให้ลูกน้องทำเตรียมไว้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์มันหยุดไง ต้องให้มันหยุดมันเหนื่อยมันทำมาหกวันละต้องให้มันหยุด กินได้แต่หมูอย่างเดียวไง อย่างอื่นกินไม่ได้หมดไข่ก็กินไม่ได้ไข่กินก็เน่าข้าวเหนียวก็กินไม่ได้อาหารทะเลก็กินไม่ได้พวกของหมักดองกินไม่ได้หมด ไม่กินอาหารรสจัดไม่กินอาหารรส ที่มันแข็งๆอ่ะ อืมคนนี้แขวะ วิรัตรัตนเศรษฐ์ บอกว่าเพื่อไทยโอเวอร์เหมาสามร้อยสิบที่นั่งเป็นไปไม่ได้ คิสบอกว่าทำไมแม่ไม่ไปเล่น เอ็ม วี ไม่มีคนจ้างอะเด็ ไม่มีคนจ้าง เราหกสิบสี่แล้วไม่ใช่เด็กสาว <laughs> หกสิบสี่แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมดูนะตีท้ายครัวนะ พรุ่งนี้อ่ะตีท้ายครัวช่องสามอ่ะกดดิจิตอลช่องสามสามวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมีนาคมแม่ บ่ายสองสิบห้านาทีบ่ายสองสิบห้านาทีบ่ายสองสิบห้านาที ตีท้ายครัวอ่ะ
อาทิตย์นี้พบกับชีวิต จริงของลีน่าจัง
สาวๆสวยนะไม่ธรรมดานะ
ตอนนั้นอายุสี่สิบสี่เสียใจร้องไห้ขึ้นไปบ้านอยากจะฆ่าตัวตาย
ลูกไม่มาเยี่ยมบ้างเลยเหรอ ไม่ได้เจอหลานมานานไหมแค่ไหนแล้ววันนี้หลานเขามาเยี่ยมหลานมา
ตีท้ายครัวอาทิตย์นี้พบกับชีวิตจริงของลีน่าจัง
มันเป็นอย่างนี้ สาวๆสวยนะไม่ธรรมดานะ
ตอนนั้นอายุสี่สิบสี่เสียใจร้องไห้ขึ้นไปบ้านอยากจะฆ่าตัวตาย
ลูกไม่มาเยี่ยมบ้างเลยเหรอ ไม่ได้เจอหลานมานานแค่ไหนแล้ววันนี้หลานเขามาเยี่ยมหลานย่า
อ่าพรุ่งนี้ดูให้ได้นะจ๊ะบ่ายสองโมงสิบห้าช่องสาม บ่ายสองโมงสิบห้าช่องสามจ้า มดดำน่ารักมากมาเยี่ยมแม่ที่บ้าน พี่ป๋อณัฐวุฒิพระเอกชื่อดังก็มาแล้วก็พี่อาร์พี่โอ พี่โอพี่อาร์พิธีกรรายการตีท้ายครัวไงกับพี่โอ อืม <laughs> มดดำเปิดแค่ตัวพิธีกรขึ้นเวทีหาเสียงเพื่อไทย สามพัน บาทค่าตัว น้องเดีย ลูกสีแดงเก่งนะเมื่อวานนี้ดูเขาพูดอ่ะ พูดเก่งมากเลยลูกลูกสาวสีแดงอ่ะ น้องเดียไง เจด้า พี่สาวต่างแม่สามเจ้าโผล่คอมเมนต์แบบนี้กับเจ้าขุน ทำจมูกใหม่เพราะว่าซิลิโคนมันทะลุ เราอะอายุเยอะแล้วหกสิบกว่าแล้วแล้วแล้วไอ้ทำมาหกปีแล้วหนังมันบางแล้วมัน หนังที่จะไปหุ้มซิลิโคนน่ะมันไม่มีแล้วมันก็ไหลมาตรงนี้แล้วมันเป็นดำๆเน่า ก็เลยรีบไปผ่าตัดด่วนเอาออก ทีนี้หมอบอกว่าถ้าเอาออกไม่ใส่เนี่ย มันก็จะเป็นจมูกหมูเลยเพราะว่าหนังเราที่หุ้มซิลิโคนมาหกปีอ่ะมันก็จะหดเข้าไป ก็เลยเอาไอ้ เนื้อเยื่อตรงหูกับกระดูกตรงหูมาใส่แทนเอาอันเก่าออก แล้วมันต้องนี่เขาใส่เฝือกอยู่กว่าจะตัดไหมก็คือวันที่สองเมษายนแต่หูเนี่ยเดี๋ยววันอังคารเนี่ยก็ไปตัดไหมออกแล้ว แต่จมูกเนี่ยต้องวันที่สองเมษายน ถึงจะเอาเฝือกออกตัดไหม อ่ะ อย่าลืมนะพรุ่งนี้ตีท้ายครัว ยี่สิบหกมีนาคมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีช่องสามกดสามสามนะจ๊ะ อันนี้ห้องนอนแม่ลีน่า ห้องนอนแม่ลีน่า พอดีวันนั้นเลยที่มดดำมาเอ้ยโอ้โหกดเกือบจะฟาดกับจมูกซวยแล้วเนี่ย โอ้โหเกือบจะฟาดกับจมูกเมื่อกี้ เอาไปแช่เย็นก่อน เดี๋ยวจะให้ดู ดาดฟ้าตีห้องนอนแม่ว่ามันทำไฟเสร็จยัง เมื่อกี้มันส่งมาให้ดูทางมือถือ ใช่ <laughs> เลยรีบเอาไปแช่เลย เดี๋ยวเวลาประคบอ่ะเราต้องเอามือจับไว้อ่ะ โอ้เมื่อกี้เกือบหล่นใส่จมูกเลยซวยเลย